สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ EP นี้มาไกลกันมากครับเราอยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อยนะครับของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับวันนี้ลุงเด่นมาขับรถผ่านมาเจอตลาดแล้วก็ของเยอะมาก ถือว่าเป็นโลกเชื่อโลก โชคงามยามดีครับจะได้เดินมาเดินตลาดที่นี่โอ้ทำไมลิ้นหวันๆพันๆนี่เวลามันได้แล้วมั้งนี่ ถ้าด่าแจกขนาดไหนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ 3-4 ท่านมายืนอำนวยความสะดวกครับของเยอะมากดูเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปเดินข้างในกันดูนะครับ มาดูครับเขาบอกว่า ทุเรียนแถวทางใต้นี่อร่อยนะทุเรียนแถวหลังสวนแถวอันนี้ครับ ทุเรียนนี่โลเท่าไหร่ครับ โลละ100โอ้ขายถูกด้วยเนี่ย ใส่รถเก๋งมาเลยของสวนเองเราเลยเหรอครับนี่ โอ้นี่ครับดูเนื้อมาหน่อยนะครับ กิโลนึง โอ้เนื้อสวยเลย กิโลละ100 บาทครับ ไปมันอยู่มีสตอด้วย
สตอไหมคะ
นี่ สตอครับดู
อาจะซื้อสตอเหรอ
ขายยังไงครับสตอ
สตอโล50ค่ะ
ขายเป็นกิโลเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้มันมีกี่กิโลอย่างเงี้ย
อันนี้4 โลค่ะ
200
ใช่ค่ะ
โอ้ ก็เกือบถึง100ฝักเนาะ
ใช่ค่ะเกือบ
แล้วมันจะพวกนี้จะโอ้ ถุงนี่กี่บาทครับอย่างเงี้ย
อันนี้150ค่ะ แกะเม็ดแล้ว
โอ้เนี่ยถุง50 บาทนี่บ้านเราไปทางเหนือนี่ไม่ <laughs> นิดเดียวนะอันนี้ แต่อันนี้น่าสนเนี่ยเดี๋ยว ผมยังไม่ได้กลับบ้านง่ายเลยอ่ะ อันนี้มัน4 กิโลเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แต่มัน เล็กหน่อยเนาะ
มันเล็กหน่อย
แต่ว่ามันถึงร้อยไหมครับเนี่ยไม่
ไม่ถึงค่ะ ไม่ถึง ประมาณ70-80ฝัก
โอ้แต่ว่าก็ถือว่าโอเคดีมาก
ได้
เดี๋ยวลองเดินดูก่อนเดี๋ยวหรือว่าเราจะซื้อพวกนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าสนใจจะกลับแวะมาดูอีกทีหนึ่ง ทุเรียนครับทุเรียน โอ้เนื้อสวยมากเลยนะทุเรียน นี่ครับดู เรื่องโลเท่าไหร่ครับทุเรียน เขาบอกทุเรียนที่แถวหลังสวนแถวจังหวัดนี้อร่อยเดี๋ยวผมจะซื้อชิมอยู่นะเพราะไหนๆก็ได้มานะครับหอมมากอ่ะ ไปเดี๋ยวไปเดินดูทำไมกว้างกันใหญ่ไพศาลขนาดนี้ครับตลาดนัดนี้เขาเรียกตลาดนัดอะไรไม่รู้เดี๋ยวมาดูเจ้านี้ก็มีมาดู เขาเรียกว่าอะไรเนาะสตอคลิปนี้อาจจะยาวๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่านานๆมาเจอที มาละ40 บาท มีลูกเนียงมีสละ
อ่า
น้องสละ
เออไม่ใช่ละ
อะไรครับนะ
ระกำ
อ๋อละกำ
มะกำ
มันเป็นละกำที่เปรี้ยวๆนะไหม
นั่นแหละนั่นแหละ
เมื่อเช้าผมซื้อไปมัดหนึ่งโหดีถ้าไม่มีอันนี้เมื่อเช้านี้ตายในเรือแล้ว
นี่แหละเพื่อพิษแน่นอน อ่า
เมาเรือ
อันนี้จะเอาไปดองก็เอาไปดอง
เอาไปดองนะครับอ๋อผมนึกว่าเอาไปดองแล้วเอาไปทำอะไรกินนะครับ
อ่า ไปดอง
ก็ดองใจอิ่มอะ
อ๋ออันนี้
ดองที่มันหวาน
ขายเป็นกิโลหรือขายเป็นมัดอย่างนี้
จะขายเป็น
ขายเป็นพวงไงเนาะ
โล
โลเท่าไหร่ครับนี่
โล25 บาท
โอ้เมื่อเช้าซื้อ60นั่นแหละ
โอ้
<laughs> เปรี้ยวมากเลยเหลือเท่าเดิมอ่ะ2 มัด
เปรี้ยวเรามาเปรี้ยวเขาเอาไปดองดองแบบกินไม่ลูกมะยมอ่ะ
ครับ อันนี้ถ้าขายเป็นมัด40 บาท
นี่โลละ40 บาท
โล40 บาทโอ้โห
เลือกได้เลย
ถูก โอ้โห
เลือกได้เลย
เลือกได้ด้วย
ได้นั่นนะ
แต่นั้นถ้าเป็นมัดมัดก็ครึ่งโล20 บาท
นี่ดิมันไม่เหลือได้
นี่มัด20 บาทเพื่อนๆดูครับ ใครคนที่ชอบสตอดูที่จังหวัดบางสะพานที่อำเภอบางสะพานน้อยนี่20 บาท
20 บาท
ไปถึงเชียงราย
ครึ่งกิโล
120เนี่ย
อ๋อไม่รู้ดับใจ
อันนั้นเนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไอ้นี่ก็40 บาทเหมือนกัน
โอ้โห
วันนี้กิโลนึง
เดี๋ยวผมมาเอาอยู่เดี๋ยวผมขอเดินก่อนนี่40
โลหนึ่ง
บาทครับดู
ก็นั่นครึ่งนั่นกิโลนึง
โลนึงได้เยอะอย่างนี้นะ
โลหนึ่ง
ไอ้นู่นครึ่งโล
โอ้ถ้าซื้อเป็น100 บาทซื้อ4 โลนี่ก็ได้หมดนี่เลยมั้งเนาะ
ก็ไม่แน่นะ
ไม่รู้เลย
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมจะมาวนมาเอาอย่าเพิ่งหมดนะ
ไม่รู้เลยมาซื้อได้เลย
เดี๋ยวเอาใส่รถไปครับเนี่ยได้เยอะมากอ่ะโอ้
ไอ้นี่ซื้อจากที่ต้นเอง
ที่สวนเราเองเนาะ
ถ้าว่าเขาเอามาขายนี่ว่าเขาไม่ได้ก็ซื้ออีก
เขาบอกว่าไอ้ ที่สตอราคามันแพงอยู่ที่ลิงใช่ไหมครับเพราะต้องจ้างลิงขึ้นใช่ไหม ของพ่อนี่ใช้คนนะสอยเอา
ขึ้นเองขึ้นถ้าจะดินขึ้นฝักมันจะหัก
ขึ้นเอง อ๋อครับ
มันโยนแต่นี่มันจะโยง
มันโยนนะ
อันนี้ก็ขึ้นไปดึงลงมา
ครับครับ
ถ้าลิงเนี่ยมันฮักโยนฮักโยนฮักโยน
ให้กว่า ให้มันสวย
เออ
แต่นี่คือว่าจะได้เชื้อเพราะว่า
นี่
ครับ
เราได้มาแล้วเราก็โยง
เดี๋ยวผมอาจจะเอาแล้วผมจะส่งเอาไปส่งไปรษณีย์พรุ่งนี้เช้าเนาะ ส่งเคอรี่ส่งอะไรก็ได้เดี๋ยว
ได้เนี่ย ยังสดเลยขึ้นมาเช้าเอง
ครับครับ เดี๋ยวใส่กระสอบแล้วก็ส่งไปรษณีย์ตอนพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วมันไปถึงเชียงรายประมาณสักวันเดียวก็ถึงละ
ได้ ได้เนี่ย
200 บาทนี่ก็ได้4 กิโลได้เยอะอันนี้กิโลนึงอะคิดดู
นั่นแหละ
ไอ้นี่โลหนึ่ง
ได้4 5 20 6 5 กิโลอ่ะสมมติถ้าเอา200 บาทเนี่ย
มันก็ได้อยู่แหละ
นะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งขายหมดนะเดี๋ยวผมไปเดินแป๊บนึง <laughs> ไปยังไม่ทันได้เข้าตลาดเลยครับเพื่อนๆมาดูโอ้โห ของเยอะมากตลาดนี้น่าเดินนะ ดูรถ นานๆจะมาเจอตลาดอย่างนี้นะครับวันนี้เป็นวัน เป็นวันอะไรนี่เป็นวันจันทร์หรือวันอังคารผมไม่แน่ใจมาหลายวันเกินครับไปพาเพื่อนไปเดินกันไป มีอะไรแบบแปลกๆที่ ลุงเด่นมาจากทางเชียงรายทางเหนือเนาะไม่ค่อยเห็นแถว แต่ว่าที่นี่ของกินไม่แพงนะครับเมื่อกี้ผมไปซื้อไก่ทอดมาไม้ละ5 บาท10 บาทเองนะครับเขาทำน่ากินมากเลยนะ ทำน่ากินไก่ทอดไก่ครับมี เดินดู ขนมนะ มี โอ้โหลองกอง25 บาทครับนี่สดๆเลยลองกองเห็นไหม ครับลองกองน่ากินนะ25 บาทน่าเดี๋ยวมาจัดครับ มันผมรู้สึกว่าตลาดมันจะใหญ่แล้วมันจะยาวผมก็อาจจะยัง ไม่ซื้อตอนนี้นะแต่ว่าถ้าอะไรที่มันถูกใจจริงๆเราก็จัดครับแต่ว่าสตอนี่เอาแน่นอน เดี๋ยวขอดูตรงนี้นิดนึงนี่เป็นตัวอะไรครับเนี่ยอย่างเงี้ย แมงอะไรนะครับ
แมลงพักครับผม
แมงพลัก
อันนี้20นะครับ
มีแมลงมี
ใส่ถุงเดียวกันเลยไหม
ตั๊กแตนปลาทังก้าเนาะแต่ว่านี่แปลกดีเนาะเนี่ยเนาะเนี่ยปลาทังก้าไหมพี่ นี่อร่อยเลยเนาะ
เป็นตั๊กแตนนาครับ
ติกแตนนาอ๋อ
เมืองไส้พริกไทยนะคะ
แมลงทอดบางสะพานครับ ไปมาเดินกันต่อครับ มีแต่ของน่ากินนะหอมมากเลยเห็นไหมข้าวขนมสดๆครับ โอ้แมงดาทะเลนี่ครับชุดละ140 บาทเจ๋งเลยครับเนี่ย นี่ครับหลังจากภารกิจนี้เสร็จแล้วเราจะไป ตกปลาหมึกกันนะครับผมขอมาถ่ายคลิปให้ตลาดให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนี่ครับหอยนางรม ชุดนี่ชุดละ100 บาทนะครับนี่ครับ ได้เยอะพอสมควรนะถึงชุดก็จะมีทั้งผักทั้งพริกอะไรให้หมดเลยได้เยอะดิ50 บาทก็ยังถุงใหญ่เลยครับเนี่ยหอยนางรมการันตีความสดครับเนี่ย สดๆอย่างนี้เลย นี่ก็เป็นอาหารพวก เขาเรียกว่าอาหารเย็นเนาะอาหารสำเร็จรูปครับ แกงหน่อไม้ใส่ฟักทองครับโอ้หอยอะไรตัวใหญ่อย่างเงี้ย หอยตัวใหญ่มากเลยเนี่ย ครับหอยตัวใหญ่มากเลยน่ากิน
นี่ไม่เห็นเอาถุง
มา โอ้หอยตัวใหญ่ หอยน้ำจืดหรือเปล่าไม่รู้
อะไรจ้าเลือกเลยจ้า
นี่ก็เป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อะไรสักอย่าง
ร้อนไหมคะ
อ๋อลอนๆเนี่ยนะครับนี่อองลอนนะครับ ถ้ามาตลาดนัดก็ต้องคนมันเยอะแต่เพื่อนๆก็ต้อง มาล้างมือนะครับแล้วก็ใส่แมสนะครับผมก็เวลาเดินก็ต้องใส่แมส ใส่แมส ใส่แมสให้ทั่ว ครับมาเดินดูฝั่งนี้กันต่อนะครับก็จะขาย ผักผลไม้ตลาดนี้ใหญ่มากอ่ะใหญ่เท่าคลองใหญ่กว่าคลองถมอำเภอดอยหลวงที่จังหวัดเชียงรายครับ นี่เป็นยำ นานาชนิด เป็นของหวานเป็นขนมเนาะมีชูชิผลไม้ครับช่วงนี้ก็ผลไม้เยอะ ไก่ต้มน้ำปลา ครับ มีโอ้ผมตามหาผักสะระแหน่เดี๋ยวลุงเด่นจะไปทำ ใบมะตูมครับใบมะตูมเขาก็มาขายด้วยนะ ใบมะตูม เขาเอาทำอะไรกินครับที่นี่กัน
ก็แกงไอ้แก้มแกง
อ๋อไปกินกับแกงผักแกงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับแล้วก็น้ำพริกครับ
ครับ อ๋อ ยอดมันสวยสวยครับเนี่ย
ก็มีประโยชน์
มัด10 บาท
ปลอดสารพิษ
อันนี้เอาไปกินกับลาบกับหม้อนะ
ใช่ใช่กินกับลาบ
ลาบนะ มีผักสะระแหน่ไหมครับนี่
ไม่มีค่ะ
ต้นมะตูม
ผักปลอดสารพิษเลย
ครับโอ้ผักสวยสวยครับดู ใบมะกรูดเอ่ยข่าเอ่ย ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดินดูแป๊บนึง ไปเดินดูต่อครับ ผมตามหาสะระแหน่เดี๋ยวผมจะกับหอมแดงโรงเรียนจะไป ทำเมนู ซ่าเนื้อบนเรือครับเอาอันนี้ได้ชิม โอ้ยพริกขี้หนูสวน20 บาท
บึงไง
เดี๋ยวผมไปซื้อสตอกลับบ้านด้วย พริกสวยๆมีหอมแดงไหมเนาะ มะนาวมะเขือโอ้ผักเยอะมากเลย ไปลองเดินดูต่อครับ โรตีครับ ผักร้านนี้น่าจะมีบ้างผักสะระแหน่ มันอาจจะไม่ใช่ฤดูของเขาเนาะ ร้านนี้อาจจะมีครับเนี่ย มีผักสะระแหน่ไหมครับ มีนะมันยังไม่ใช่ฤดูเขานะ โอ้ผักเยอะมากเลยครับดู โอ้อาหารแห้งก็มีครับมาดูตรงนี้หน่อย ปลาทู ปลาเค็ม ปลาอะไรปลาแหวนปลาบวงปลาบ้วง คนเหนือไม่เอาใต้ครับอู้ตึงเหนือตึงเมืองโอ้นี่ปลาอย่างนี้ ปลาเก๋าอ่ะ โอ้นะครับตลาดยาวมาก ปลาเก๋าเลยครับเนี่ย สดมากอ่ะ สดๆเลยครับ ไม่หาซื้อผักสะระแหน่ไม่มีข้างในไม่มีต่อไหมเดี๋ยวไปเดินข้างในดูหน่อยอีกนิดนึงครับไป ที่นี่ตอนนี้หอยลายนี่ถูกมากนะครับหอยลายโล40 บาทเองสดๆหอยนี่ก็สดๆเลย นี่ปลาดุกจะเป็นหัวมันลายอย่างนี้เนาะ ครับปลาดุกเขาหัวลายๆไปเดี๋ยวพาไปเดินต่อโอ้ทางนี้มันดูปลาหน่อย พากันเลย นี่ไหมโหระพาอุ้ยเอาไหมโหระพานี่หน่อยครับ กี่บาทครับ10 บาทนี่แหละ เอาไปกินกับลาบครับ โอ้ปลากระเบน ปลาแดง5 บาทหรือ10 บาท
เรื่องมันตรงนี้5 บาทจ้ะ
5 บาท อันนี้ผักเหมียงเหรอครับนี่
จ้ะผักเลี้ยง10 บาทจ้ะ
อ๋อผักเหลียงนี่มันจะกินกับไข่เอาไปทอดกับผัดไข่อะเข้าร้านอาหารแพงกันนะ <laughs> ผักนี่ เดี๋ยวพี่หาเงินแป๊บนึง
20 บาทจ้ะ
เดี๋ยวนะ หาเงินแป๊บนึงนะ นี่ครับมาดูต่อโอ้ปลากระเบนครับดู ปลากระเบนปลาสากเมื่อเช้าผมไปตกปลานะปลานี่มันกระโดดขึ้นโดดทะลุเรือพรวบเลย ตัวใหญ่มากครับปลาสาก ปลาทางใต้ถูกนะปลาอะไรเนาะ ปลากระพงนะฮะ ปลากระพงครับ มีหมาก ด้วยท่านี้ ใบโหระพาไปกินกับลาบ
แกนะคะ10 บาทนะคะ10 บาทนะคะ
บาน โอ้ยเอาซื้อหอมแดงก่อนเอาไปใส่ก้อยเอาไปใส่ลาบครับ โอ้พริกแกงหอมมากเลยนี่กี่บาทครับ ฮะ20นะถุงหนึ่ง พริกหอมแดง มาดูฝั่งนี้หน่อยกะปิ ปลาทางใต้นี่ไม่ต้องห่วงครับถุง20 บาทเองนะ ปลาเค็มปลาหวานมีหมดครับ เป็นหมูเนาะ มาดูปลาหน่อยครับ กิโล30ปลาทูเล็กๆเนี่ยกิโล30 บาท นี่กิโล50 บาทนะครับปลาทู โอ้ปลากระพง โอ้มีปลากระเบนเล็กด้วย หมึกก็มี ปลาดุกทะเลครับปลาดุกทะเล
70
หมึก
ใช่ป่ะ ใช่จ้า
ไอ้ลูกผิดอะไรครับ
109อ่ะทั้งสองอย่าง 109ไม่ถึง
ฝั่งนู้นก็จะเป็นอาหารทะเลเป็นเสื้อผ้าครับ แต่มันมีอีกฝั่งนู้นนะของก็เยอะเหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปเดินต่อซอยนู้นนะครับ
นี่จ้า อ๋อเปลี่ยน
มาเดินฝั่งนี้ต่อครับผักเหลียงเนี่ยอันอร่อยนะผัดใส่ไข่อุ๊บ ครับหาม ครับ ผักโอ้พริกขี้หนูสวนเขาสวยมากเลยเห็นไหมเนี่ย แดงๆปิ๊ดๆเลย ครับจะเป็นอาหารใต้นี่ก็ แกงป่านะ
เป็นปลาหมู
แกงป่าหมูครับโอ้น่ากินมากเลยสีสดสด
รสแซ่บ
จ้า ผักกรูดครับดู เฮ้ยคนทางใต้เขากินปลาน้ำจืดขายดีนะปลานิลครับตัวใหญ่ๆเลย
120
ครับ
78
เขากินเพราะพี่เขาก็เบื่อปลาทะเลนะไอเรานี่ปลาน้ำจืดนี่ ไม่อยากจะมองครับช่วงนี้ เน้นอาหารทางใต้หน่อย ครับผักก็สดๆดีครับ ฝนเพิ่งหยุดจะตกไปเมื่อกี้นี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม นี่ครับก็น่าจะสุดละ โหระพาโอ้เจ้านี้ก็สวยนะผักบุ้ง สวยผักชีลาวก็มีนะครับนี่ เดี๋ยวไปโอ้มี บะลิกไหม้ด้วยว่ะ เนี่ยบะลิกไหม้คือ กินกับลาบหม้อนะแต่มันไม่มีที่เผาเนาะเนี่ย กินกับลาบอร่อยเลยครับเนี่ย โอ้ตลาดนี้ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการยังไม่สุดอีกครับมีนู่นอีกล็อกหนึ่ง มีฝั่งนู้นอีกล็อกหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเดินดูต่อ แล้วเราจะออกไปซื้อสตอด้วย เดี๋ยว ขาหมูครับขาหมู
ขาหมูพะโล้จ้า
จ้า
เนื้อนุ่มหนังกรอบด้านนี้เลยจ้า
นี่โอ้โห ครับทอดมันทอดใหม่ๆอย่างนี้เลยครับเน้นสดๆน่ากินมากเลย ใหม่ๆเลยครับ
ขายไงคะเนี่ย
โอ้น่าเดินครับตลาดนี้ถ้าอยู่ใกล้นี่ แต่ว่าจะไปซื้อไอ้สลัดที่อันนั้นเอาเปรี้ยวๆนั้นเราต้องระกับนั้นต้องเอาไปใส่เขาเอาไปดองนะครับหรือว่าเอาไป ถ้าไม่ไปดองเขาก็เอาไป ตำน้ำพริกอะไรนี่ครับตำน้ำพริกเดี๋ยวผมจะตำน้ำพริกคล้ายๆตำน้ำพริกกะปิกินกับสตอเนาะ ครับก็สู่เส้นทางการเดินทางแล้วครับข้างในนู้นมันอาจจะเป็น นอกจากจะมีอาหารใต้เขามีอาหารได้ประมาณอาหารอีสานครับแกงเห็ดรวมครับเนี่ยเห็นไหม ถ้าสุดทางเดินตรงนี้มันก็น่าจะหมดทางเดินนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อสตอแล้วก็พรุ่งนี้ผมจะไปหาส่งไปให้ที่บ้านกินซะหน่อย บ้านเรามันก็ยังแพงอยู่ครับบ้านผมนี่ก็ โอ้นี่สละอินโดหรือเปล่าเนี่ย นี่สละอินโดไหมครับนี่ โลเท่าไหร่ครับ โอ้ สละอินโดนี่อร่อยครับลุงเด่นชอบเอาโลนึงครับ เอาพวงหนึ่งอย่างนี้นะเนี่ยตรงนี้ กิโล90คุณสอนเขาซื้อมาให้จาก แถวแถวจังหวัดสงขลานั่นก็อร่อยนะ
เอาไปโลสองนะครับ100
ครับครับ ไม่ต้องชิมก็ได้อร่อยเนาะมันออกฝาดๆหวานๆนะเนาะ
มันก็ไม่ฝาดนะครับ อันนี้ครับ
สละอินโดนี่เขาปลูกที่จังหวัดไหนพี่
ปลูกได้ทุกที่นะครับ
ปลูกได้ทุกที่นะ
ครับนี่ปลูกเองครับ
นี่ของสวนพี่เองเลยเหรออ๋อ อร่อยมากครับนี่ติดใจเนี่ย กิโล90 บาทครับ หากินยากนะคุณสอนอยู่ที่สงขลาเคยส่งอยู่อำเภอนาทวีส่งไปให้โรงเรียนกินที่ เชียงรายนะครับติดใจนะครับ สละอินโดสดๆเลย ใครไม่เคยกินก็ลองหากินยากนะสละอินโดเนี่ยถ้าเวลาเราสั่งจากเว็บมาแล้วครับตามมาอุดหนุนพี่แกหน่อยเอาอันนี้เป็นมัดเหรอครับมัดเท่าไหร่นะ
โลละ40
เอาอีกสองเอาสัก4 โลอะ5 โลก็ได้เอาไปส่งให้รถได้ไหม
ที่ไหนรถมัน
นี่ใกล้ๆนี่
เอาไปได้
เดี๋ยวให้พี่ไปส่งให้หน่อยอ่ะ
ถ้าส่งพวกเอามานา
30ขาร่องมา30
<laughs> มาละ3ที่เรา
ขาร่องอ่ะ เอาดูได้เนี่ย
เอาใส่เลย5 กิโลเดี๋ยวจะเอาส่งไปรษณีย์200 บาทครับดู
200 บาท
มานี่แม่ผมต้องได้กินสตอ
มาเอาขึ้นมาเอาพ่อกิโลแล้วก็4 กิโล
เอาแถมไปหน่อยนะ2 กิโล
อันนั้น
เอา2 กิโลนี่เลย
อันนี้2 โล
อันนี้2 โล
นี่แถมเลยวะ
พอเอาออกเลยทีนี้ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้แถมก้านมันเยอะ
ไม่ได้เป็นไร
เอา
<laughs> ใส่หน่อยนี่ครับอันนี้80 บาทครับ80 บาท
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นสละอันนั้นสละกรรมแต่นี่เป็นสละอินโดนะครับคนละรสชาติกัน
ไอ้นั่นอินโด
ครับ
ไอ้นี่มะขามทางใต้เลย
พรุ่งนี้ผมจะเอาส่งไปเชียงราย
อ๋อได้ครับ
ค่าส่งอาจจะแพงกว่าค่าสตอ
ใช่
นี่80 บาทพี่โชว์หน่อยครับพี่โชว์หน่อยว่าได้เยอะขนาดไหนนี่ มาเที่ยวใต้ต้องได้กินอย่างนี้เนาะเอาแบบ
ได้ ซื้อลูกกระเนียมมาด้วยลูกกระเนียม
ครับ
ชวนเอง
ลูกเนียงไหม ยังไม่ถึง
2 โล
เป๊ะเลยเหรอ
เอาแท่มันเอาแท่มันเอา
แถมหน่อยค่าน้ำมันรถมาไกล
กัน
แถมครับ
เอาไป
เป็น 4 โล
เอา
เอายัดถุงให้มันเป็น5 โลก็ได้มั้ง ใส่อีกโลหนึ่ง เป็น200 บาท
ใช่
พ่อค้าเขาเลือกให้เลยมีแต่ติ้งๆครับเนี่ย สวนของแกเองเลยนะ ยังมีอีกเยอะไหมครับที่บ้านนี่
โอ้ยยังอีกหลายต้นโอ้เดี๋ยวพ
ไม่ สั่งได้เบอร์โทรมี
รุ่งนี้มาลานัด
เอาแถมครับบ้าถึงเวลาเดินทางให้พี่เขาโชว์หน่อยว่าทุเรซื้อลองอะไรนะไม่ใช่ซื้อไอ้
อ้าว
สตอ
นี่ดู
หรือว่าเธอโลเนี่ย
ครับสตอ200 บาทครับดูเรามาซื้อที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่อย่างนี้เลยนะไปส่งผมหน่อย
โอ้ยไปตัดเดินไปตัด
ครับผม <laughs> ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลุงเด่น เดินทางต่อเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกันมีนัดกับ ไตเรือไว้ตอน6 โมงเย็นนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับพี่ครับ เดี๋ยวมีขนมดื่มให้กิน มาส่งเดี๋ยวมีขนมให้นี่ <laughs> คนใต้ใจดีคนใต้ใจดีครับ มาไกลมากนะขับรถมา 1,700 กิโลเพื่อจะมากินสิ่งนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
คลิปหน้าอย่าลืมติดตามชมนะครับลุงเด่นกำลังใช้เวลาในการตัดต่ออยู่ครับเพราะว่าคลิปหน้าเราจะกินปลาหมึกกันสดๆนะครับนี่จิ้มกับวาซาบิครับเป็นครั้งแรกที่ลุงเด่นได้กินปลาหมึกสดขนาดนี้เป็นๆใสๆเด้งๆครับต้องรอติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่นะครับโอ้โหสดๆเลยครับนี่